สวัสดีค่ะ พบกับ Pattama mystyle Channel นะคะ วันนี้ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้ พาทุกคนไป Tesco ค่ะ ไปช้อปปิ้งที่ Tesco นะคะ มากับ บี เอ็ม คู่ใจ ภาพบรรยากาศนะคะ ทางไป Tesco จากบ้านก็ประมาณ กี่โลดี สองสามกิโลนะคะ ปั่นจักรยาน ก็ประมาณ สิบห้านาที ยี่สิบนาที พอดีเลิกงานแล้วก็เลย ออกมาทางนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งจักรยานกับฝั่งคนเดินนะคะ แต่เราเดิน รถเยอะค่ะวันนี้ นานๆได้ออกมา Tesco ค่ะ มันก็ไม่ไกลนะคะ ปั่นจักรยานมาไม่ไกล เคยเดินมาค่ะ เคยเดินมาครั้งหนึ่ง ตอนมาอยู่ใหม่ๆ อยากเห็น Tesco Tesco ในเครือโรตัสใช่ไหมคะ ก็ลำบากนิดนึงค่ะ สามี Pattama ขับรถไม่ได้ จะว่าลำบากไหมก็ลำบากนะคะ แต่ว่าอยู่อยู่ไปมันก็ชินนะคะ ถ้าเรียนรู้และอยู่เป็นอยู่ให้ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ไปค่ะ ทำแต่งาน ไม่ได้ไปเที่ยวไปไหนกับเขา มาอยู่ห้าปีกว่ายังไม่เคยเห็นทะเลอิงแลนด์เลยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ก็ไม่เป็นไรค่ะ สู้ต่อไป จะถึงแล้วค่ะ แยกข้างหน้าก็ถึงแล้วค่ะ ไม่ไกลเลย วิวสวยนะคะ เดี๋ยวเราแยกหน้าก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดู Tesco กันค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ Tesco นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวเอา บี เอ็ม ไปจอดก่อนนะคะ ถึงแล้ว ถึงข้างในแล้วนะคะ ดูกล้วยไม้ อู้สวยมากเลย อยากกินโดนัท กินโดนัท มีมาเท่าไหร่ยัง เดี๋ยวไปตามล่าหาหอยก่อนนะคะ ไปตามล่าหาหอยกันนะคะทุกคน สรุปว่าไม่มีหอยนะคะทุกคน เอาหมึกไปแล้วกันค่ะ ล้างเชลฟ์เลย แหมอุตส่าห์ปั่นมางึดไหล